ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ วันนี้เมนูเช้าแม่ผู้ใหญ่ทำอะไรครับ
วันนี้ก็จะทำ คล้ายๆข้าวจี่นะคะ ทอดข้าวเหนียว
ครับ ซอสข้าวเหนียวนะครับ
ชุบไข่ทอดให้น้องเดฟนะคะ เป็นอาหารเช้า กินก่อนจะไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ
นี่ครับ เสร็จไปแล้วสองอันใช่ไหมครับ
วันนี้ เสร็จไปแล้วนะคะสองอันนะคะ
ดูนะครับ
จะให้น้องเดฟนะคะ
นี่ก็จะ
วิธีทำก็คือเอาข้าวเหนียวนะคะ ขึ้นมาแล้วก็
ใส่ไข่ด้วยเปล่า
ใส่ไข่ด้วยนะคะ ใส่เกลือนะคะทาเกลือเล็กน้อยนะคะ นี่เลย นะคะจะทำประมาณนี้นะคะ ให้น้องเดฟทานไปโรงเรียนนะคะ
ถ้าน้องนี้จะ
ต่อไปแล้วก็จะไปทอดกันนะคะ
จะทานกี่อันครับถึงจะอิ่ม
โอ้ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ครับ ก็เตรียม น้ำมันไว้รอนะครับ ถ้าน้ำมันร้อนก็จะได้ ทอด ข้าวจี่นะครับไว้หนึ่งเช้านี้ก็
ทอดข้าวจี่ ข้าวจี่
ส่วนนั่นก็ลูก
ทอดนะคะ
นักจ่อยนะครับลูกอีจ่อย
มาเบิ่งก่อนนะ
ได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เนี่ยจ่อยเนี่ยลูกนักจ่อยนะครับเนี่ย อีจ่อยนะเนี่ย มีสมาชิกใหม่
มันจะบังเลย
มีสมาชิกใหม่หมดสี่ตัวก็กำลังกินนมอยู่นะครับเนี่ยอือหือเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับอือหือ นอนอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย อือหือตรงนี้ด้วย
ยังดีอะไรกัน
นะครับมาดูนะครับตอนนี้ก็
ก็จะเอา ข้าวที่เตรียมไว้มันก็จะร้อนแล้วนะ
ผู้ใหญ่กำลังทอดเลยนะครับ
ระวังมันแตะใช่ไหม
นะ ประมาณนี้นะครับ
พริกนี่เข้ากระปุกเลย ทอดให้เหลืองนะคะ
ทอดให้เหลือง
ทอดให้เหลืองแล้วก็จะไปชุบไข่แล้วก็จะเอาลงมา
เลอะทำไมไม่ชุบไข่ก่อนล่ะครับ
โอ้ชุบไข่ก่อนมันก็เละสิครับ
ไม่เละเลยมันก็
มันไม่กรอบ
เดี๋ยว มันไม่กรอบนะครับ เดี๋ยวจะให้กรอบนอก
นะ
นุ่มใน ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครั้งแรกหรือเปล่าที่ทำนี่ครับ
โอ้ย มันก็เป็นในครั้งแรกเลยเนาะ
ก็ผมเคยเห็นครั้งแรกนะครับที่เห็นทำนี้
เลี้ยงน้องเด็บ เลี้ยง จนยืดมาแล้ว
ก็ไม่เคยเห็นทำให้กินสักทีนะครับ
โอ้ยอย่าสลาย
สงสัยจะเป็นครั้งแรกนะครับ ที่เห็นได้ทำวันนี้ก็ คลิปนี้นะครับ
พี่ดอนเธอทำครั้งแรกนะคะแต่ให้ผู้ใหญ่ทานให้น้องเล็บทานตลอดเลย
อ๋อเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องอยู่ที่บ้านใช่ผมอยู่ที่สวนเนาะ ก็ต้องไม่ได้ทานนะครับ
โอ้ยเจ้าเงินกันเนาะ
เนี่ยครับ
ไฟอ่อนๆนะคะไม่งั้นมันก็จะ
หนึ่ง
ไหม้นะคะ
ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แต่ว่าไม่มีถ่านนะครับต้องใช้ฟืนให้แบบว่ามัน ไหม้หมดก่อนจึง จะได้แบบว่าไม่ไฟจะไม่แรง จอยก็อยู่ตรงเนี้ย คลอดลูกตรงนั้นนะครับจอย
อืมเริ่มแล้ว ข้าวก็จะเป็น
ทำไมไม่เหลืองทันทีนะครับ
เอ้ามันยังมีสุกค่ะเนาะ
ยังไม่สุกครับ นะครับก็ เริ่มจะจะเหลืองๆแล้ว
โอ้ยมันแตะ ได้น้ำมันแตะซื้อหน่อยค่ะเราจะฟัง
เฮ้ มันแตกใส่นะครับผม
ไฟร้อนมันมันไฟดูโคตร
ว่าน้ำมันแตกใส่แต่ว่ามันจะไม่กระเด็นนะครับ
ประมาณนี้นี่
เอาครับก็เสร็จแล้วครับประมาณนี้นะครับ
ข้าวเหลืองประมาณนี้นะคะค่ะก็จะเอามาชุบ็ไข่นะคะ
ก้อนนี้ก ทีนี้ก็ชุบไข่นะครับ
นี่นะคะ ลงแบบนี้เลย
โอ้โหอย่างนี้เลยครับ
ชุบไข่เลยนะคะ
แล้วก็นำไปทอดอีกใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ลงไปทอดนะคะ
นี่ครับโอ้โหนี่สูตรของแม่ผู้ใหญ่นะครับทำทอดข้าวจี่นะครับ มาก็บอกว่าถ้าทอดคล่องแล้วก็จะไปทอด
อืม
เปิดร้านทอดข้าวจี่นะครับ
โอ้ยไม่ไปหรอกค่ะ
<laughs> ไม่ไปเลยครับ ทำไมไม่ไปครับทอดข้าวจี่ก็
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ยาก
กลัวไม่มีคนซื้อครับก็เลยไม่ไปนะคะ
ไม่ยากลำบากอะไรโอ้โหต้องมีนี่ครับถ้าใครถ้าใครก็ต้องทานข้าวกันนั่นแหละ
เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ
เสร็จแล้วครับโอ้โหเหลืองเอ้ยเต้ยเลยครับ
แบบนี้เลยนะคะ วางไว้ตรงนี้นะคะไปทอดเองนะคะ
<laughs> ก็จะเหลืองไอ้เต้ยเลย
ให้น้องเดฟนะคะ
ก็น่าทานนี่ครับเป็นครัว สวน บ้านสวนผมนะครับ
นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ
นี่กดต่อไปข้อที่สองนะครับ
ลงไปแป๊บนึงก็พลิกได้นะคะเพราะว่ามันจะ เม็ดข้าวเหนียวมันก็จะเริ่มแข็งนะคะอ่า และทีนี้นะ จะเปลี่ยนหน้าตาเป็นแบบนี้เลย
ครับก็ จะมาดูแม่ทำนะคะ
ทำอะไรครับ
ไม่รู้
โอ้โหจะไม่รู้ไม่รู้นะคะวันนี้แม่จะทอดข้าวจี่นะครับน้องเดฟจะ อ่า จะทำไหมครับ
ทำ
ทำอ๋อจะให้น้องเดฟทำนะคะเดี๋ยวแม่พี่จะจะ
ครับ
บอกช่วยน้องเดฟนะคะอ่าน้องเดฟ ค่ะก็น้องเดฟจะช่วยทำนะคะน้องเดฟจะเอาไข่นะคะ เอาข้าวนะคะไม่ไม่ใช่ไข่นะคะลงในกระทะนะคะ เบิ้ง
ว่าฮอตกระทะมาอีกแล้ว
นะคะก็ต้องรอกันนะคะ โอเคครับน้องเดฟพลิกได้แล้วนะครับ
พริกยังไงเนาะ
เอาพลิกนะคะ ระวังข้าวตกกระทะนะคะ ข้าวก็จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะตรงนี้ให้น้องเดฟทำนะคะหัดทำนะคะ ครั้งแรกเลย
แข็งแล้วนี่
ฮะ
แข็งแล้ว
แข็งแล้วแต่มันยังไม่เหลืองนะครับยังไม่กรอบ เราให้มันเหลืองกรอบก่อนนะ
เอาชุบไข่ยังครับ
ยังครับไม่ข้าวอ่า สุกเหลืองเหลืองก่อนครับ ถึงจะได้ไปชุบไข่ได้นะครับ
เออเออเออ
พลิกเลยพลิกเลย พริกเป็นบ่จังน้อยเราข้าวตกกระทะก็ไม่ได้กินจอยล่ะอันน่ะอันน่ะจับพลือเด้ อือหือนั่นเมระเบาะนี่พริกนั่นเลยง่ายๆเดี๋ยว
นี่เลย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแม่จะ บอกครับวิธีการพลิกแบบง่ายๆไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะครับแม่ก็เหมือนกันนี่ เอานี่แล้วก็เช็ครอ
อ๋อ
เดี๋ยว
ลองอีกเบิ่งก่อน แคว
อ่าเห็นบ่ เป็นแล้วบ่วันนี้ น้องเดฟเป็นแล้วนะครับน้องเดฟบอกว่า ทอดไปเรื่อยๆครับให้มันเหลืองให้ข้าวสุกเหลืองเดี๋ยว
นี่น้องเล่นแล้วลองเบิ่งเดี๋ยวให้มันของนะ
ใช้เวลาก่อน
ครับ ก็ ก็จะเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะเอาไปชุบไข่ นี่แบบนี้
มันยังมีเหลืองทางนี้นะเอาลงไปคือเก้า พริกลงไปทอดสักก้อน หึงหึงพอประมาณ แล้วยังพริกขึ้นมา ก็จะเหลืองแล้วนะคะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเดฟ ชุบไข่ทอดนะคะ น้องเดฟนะคะตัก
ยังไงเนาะ
ข้าวขึ้นมาชุบไข่นะคะโอ
ตักมาเลย
้ เนี่ย ชุบไข่ทอดแล้วนะคะตอนนี้นะคะ น้องเดฟก็ ทอดแล้วพลิกเลยพลิกเลยชุกแล้วนะ
น้ำมันเด่นไป
พอแล้วไฟร้อน
อะไรอะไร
เอาขึ้นมาใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับน้องเดฟ
อ่ะ
ได้ไหมครับโอเคนะคะ
ร้อน ครับแล้วนะครับ
ก็จะเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็จะไปใส่จานนะครับ ครับ
นี่ตรงนี
อยู่นี้นะคะโอ้ไปให้พ่อไปชิมก่อนครับทีนี้
้
โอ้ตรงนั้นก็ จอยนะคะ เจ้าจอยนะคะกับลูกสมุน ของเจ้าจอยนะคะลูกมันนะคะ ลูกมันน้อยน่ารักมากกำลัง ดูดนมนะคะ
เจ้าจอยก็พร้อมมากจะให้อาหารเยอะๆ
อ่ะไปน้องเล็บ มาดูครับมาดูหน่อยครับขอดูหน่อยครับ ข้าวจี่น้องเดฟ
นี่เล ยอันนี้คนมองเล่นนะคะ
ข้าว อันไหนของน้องเดฟครับ
ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อตรงนี้จะเป็นของน้องเดฟนะคะโอ้โห หอมบอ หอมไหมครับชิมเลยครับกินเลยครับ
ใช่
ข้าวเช้านะคะ
ไม่ต้องใจกินข้าวนะคะ
เป็นเรื่องเล็บแซ่บบอ
อืม อร่อยมากค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ก็จะ เค็มนิดๆนี่ไม่แบบไม่ว่าเค็มมาก
ข้าว
มีไม่ได้เค็มมาก
เอามีข้าวโรยเกลือมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วอ่านี่นะคะก็จะให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ เนี่ยนะคะ ข้าวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในมันก็จะ อ่อนนะคะ ส่วนข้างนอกมันก็จะ กรอบๆนะคะ ก็คืออ่อน
มีเกลือด้วย
อ่าอ่อนในนะคะ แข็งนอกนุ่มในนะคะ คือคือกรอบ กรอบนอกนุ่มในอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากครับ ทำเองกินเองเลยไหมครับ
ต้องเอาเกลือใส่ลงนี้แล้วก็จิ้มเกลือ
โอ้โหบอกว่าเค็มจะจะจิ้มเกลือนะคะ
มีเค็มมีเค็ม
อืม
ครับสำหรับคลิปนี้ขอไว้แค่นี้นะ ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย